สวัสดีครับผมก็อยู่ร้าน น้อยข้าวขาหมูนะครับร้านน้อยข้าวขาหมูอยู่ที่ เมืองสะหวันนะเขตนะครับแขวงสะหวันนะเขตจังหวัด แขวงสะหวันนะเขตนะครับประเทศลาวครับผมก็ นี่เป็น บรรยากาศภายในร้านนะครับเขาจะมี ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงนะครับข้าวผัดกุ้งขายราคาก็ ประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 นะฮะ นี่ครับร้านเปิดโทรร้าน ก็อยู่ตรงถนนเส้นหลักนะครับในเมือง ถ้าเกิดใครมาเที่ยวลาวแล้วก็คิดถึง ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดนะครับนี่ผมก็สั่งข้าวหน้าเป็ดมาทานนะครับก็ อร่อยดีครับนะฮะ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศได้ดีนะครับ ว่าจะลองสั่งข้าวขาหมูอีกอย่างนะครับรสชาติใช้ได้นะ นี่น้ำแกงครับต้มฟัก กับไก่ไหม สำหรับใครที่มาเมืองลาวแล้วอยากทานอาหารแบบประมาณอาหารจีนอย่างนี้นะครับลองได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากที่พักเกสต์เฮาส์สวรรค์บ้านเฮากับสวรรค์พัฒนาที่ backpacker หลายคนก็ชอบมาพักกันนะนี่ก็ข้าวขาหมูครับสูตรเขาจะคล้ายๆกับว่า ใส่ ซีอิ๊วดำเยอะนะฮะ ใช้ได้ครับ แต่จะออกเป็นลักษณะแบบ เป็น น้ำจะเป็นซีอิ๊วดำเยอะนะครับอันนี้ถ้าใคร ชอบทานแบบนี้ก็โอเคครับ น่าจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะ แต่เข้ากันดีกับข้าวนิ่มๆนะครับถ้าความเห็นของผม